กระเทียมเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่อยู่คู่ครัวไทยมานานมาก เราใส่กระเทียมในเกือบทุกเมนู ผัด แกง ทอด น้ำปลาพริกเผา น้ำพริกต่างๆ แต่รู้ไหมว่า กระเทียมไม่ได้มีดีแค่ทำให้อาหารหอม แต่มันคือสมุนไพรทางยาที่ทั่วโลกรู้จัก ตั้งแต่จีน อินเดีย อียิปต์ ไปจนถึงกรีกโบราณใช้กระเทียมเป็นยา ทั้งแก้หวัด แก้ไอ ไล่พยาธิ บำรุงเลือด ป้องกันโรคติดเชื้อต่างๆ และงานวิจัยสมัยใหม่ก็พบว่า สารสำคัญในกระเทียม เช่น อัลลิซิน มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านไวรัส ลดการอักเสบ ช่วยระบบหัวใจและหลอดเลือด สารอาหารสำคัญในกระเทียม ในกระเทียมมีสารดีๆ มากมาย เช่น อัลลิซิน ดาราหลักด้านต้านเชื้อ ซัลไฟด์หลายชนิด ช่วยหลอดเลือดและตับ วิตามินซี เซเลเนียม แมงกานีส สารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด สิ่งสำคัญคือ สารอัลลิซินจะเกิดขึ้นเมื่อกระเทียมถูกบด ทุบ หรือสับ ไม่เกิดในกระเทียมทั้งกลีบ จึงมีเคล็ดลับง่ายๆ ทุบกระเทียมแล้วพัก ห้าถึงสิบ นาทีก่อนปรุง จะได้สารดีมากขึ้น สรรพคุณเด่นของกระเทียม หนึ่ง ช่วยลดความดันโลหิต งานวิจัยพบว่าสารในกระเทียมมีผลช่วยทำให้หลอดเลือดคลายตัว ลดการหดเกร็งของผนังหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียนเลือด เหมาะสำหรับคนที่มีแนวโน้มความดันสูง แต่สำคัญมากครับ ถ้ากินยาความดันอยู่ ห้ามกินในปริมาณสูงเอง ควรปรึกษาแพทย์ เพราะอาจทำให้ความดันต่ำเกินไปได้ สอง ลดไขมันในเลือดบางชนิด พบว่ากระเทียมช่วยลด แอล ดี แอล คือไขมันไม่ดี ลดไตรกลีเซอไรด์บางส่วน เพิ่ม เอช ดี แอล เล็กน้อยในบางคน จึงช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจในภาพรวม แต่ต้องทานสม่ำเสมอนะครับ ไม่ใช่กินครั้งเดียวแล้วเห็นผล สาม ต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัส อัลลิซินสามารถยับยั้งการเติบโตของเชื้อหลายชนิด เช่น เชื้อในช่องปาก เชื้อทางเดินอาหารบางชนิด เชื้อผิวหนังบางประเภท สมัยก่อนจึงนิยมใช้ ทากระเทียมสดกับบาดแผลเล็กๆ ใช้รักษาพยาธิ ใช้แก้อาการคัดจมูก ไอ เจ็บคอ แต่ปัจจุบันแนะนำว่ากระเทียมไม่ควรทาแผลสดโดยตรง เพราะอาจระคายเคืองผิวได้ สี่ ช่วยระบบภูมิคุ้มกัน กระเทียมช่วยกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันบางชนิด จึงช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น คนที่กินกระเทียมเป็นประจำ มักมีโอกาสเป็นหวัดน้อยลง และระยะเวลาป่วยสั้นลง ห้า ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อม สารต้านอนุมูลอิสระในกระเทียมช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ ภาวะเครียดออกซิเดชัน ซึ่งเชื่อมโยงกับแก่ก่อนวัย เสี่ยงโรคหัวใจ เสี่ยงมะเร็งบางชนิด ไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นตัวช่วยเสริมสุขภาพระยะยาวที่ดีมาก หก ช่วยเรื่องน้ำตาลในเลือด กระเทียมช่วยให้เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้น ลดระดับน้ำตาลในเลือดเล็กน้อย เหมาะเป็นอาหารเสริมคนเบาหวาน แต่ไม่ใช่ยาแทนอินซูลินนะครับ ห้ามหยุดยาตามแพทย์สั่งเด็ดขาด เจ็ด ช่วยตับ ขับพิษบางส่วน ซัลไฟด์ในกระเทียมช่วยกระตุ้นเอนไซม์ล้างพิษในตับ ลดภาระตับจากสารเคมีบางชนิด จึงเหมาะกับคนที่กินของทอดของมันเป็นประจำ แต่ไม่ใช่ใบอนุญาตให้ดื่มเหล้าหนักแล้วกินกระเทียมแก้นะครับ รูปแบบการกินกระเทียมที่พบบ่อย กระเทียมสด ได้สารอัลลิซินสูง กลิ่นแรงมาก ระคายกระเพาะได้ถ้ากินเยอะ กระเทียมดอง กินง่าย สารบางส่วนลดลง น้ำตาลสูงในบางสูตร กระเทียมแคปซูล สะดวก ไม่มีกลิ่น สารสำคัญขึ้นอยู่กับคุณภาพผลิตภัณฑ์ กระเทียมดำ ทำโดยหมักให้เกิดปฏิกิริยา สารต้านอนุมูลอิสระสูงขึ้น รสหวาน นุ่ม กินง่าย ว่าแต่ข้อควรระวังในการกินกระเทียม กินได้แต่อย่าเกิน และอย่าเหมารวมว่าเป็นยาเอ็นประสงค์นะครับ หลีกเลี่ยงถ้าคุณเป็นโรคกระเพาะรุนแรง มีแผลในปากหรือแผลในกระเพาะ ตั้งครรภ์ในระยะท้าย ให้นมบุตร มีโรคเลือดออกง่าย ควรระวังอย่างมากหากกำลังใช้ยา ยาลดการแข็งตัวของเลือด เช่น แอสไพริน วาฟาริน ยาความดัน ยาน้ำตาลในเลือด เพราะกระเทียมอาจทำให้เลือดออกง่าย ความดันต่ำ น้ำตาลต่ำ
วันนี้ผมอยากชวนคุณมองกระเทียมให้ลึกกว่าที่เคยเห็น เพราะกระเทียมที่เรากินกันทุกวันไม่ใช่แค่เครื่องปรุง แต่มันคือสมุนไพรทรงพลังที่ปกป้องสุขภาพของเราอยู่ทุกวัน ย้อนกลับไปหลายพันปี อียิปต์โบราณให้ทหารกินกระเทียมก่อนออกรบ นักกีฬากรีกโบราณกินกระเทียมก่อนแข่งขัน แพทย์จีนใช้กระเทียมรักษาโรคติดเชื้อหลากหลายชนิด คำถามคือ ทำไมคนทั้งโลกถึงเชื่อในพลังของกระเทียมเหมือนกัน คำตอบซ่อนอยู่ในหัวเล็กๆนี้ครับ ในกระเทียมมีสารที่ชื่อว่าอัลลิซิน สารนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราทุบ สับ หรือบดกระเทียม ทันทีที่เซลล์กระเทียมแตก สารนี้จะตื่นขึ้นมาทำงาน และมันมีฤทธิ์ต้านเชื้อโรคร้ายแรงหลายชนิด นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลามีคนเป็นหวัด ไอ คัดจมูก ผู้ใหญ่ถึงมักบอกว่า กินกระเทียมสิ จะดีขึ้น ใช่ครับ ไม่ได้คิดไปเองทั้งหมด วิทยาศาสตร์ก็ยืนยันหลายอย่างแล้วเหมือนกัน กระเทียมช่วยลดความดันโลหิต ช่วยลดไขมันเลว ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ช่วยให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น และยังช่วยล้างพิษบางชนิดออกจากตับ แต่สิ่งที่ผมอยากเน้นคือ กระเทียมไม่ใช่ยาวิเศษ แต่มันคือเพื่อนที่ดีต่อสุขภาพในระยะยาว กินวันเดียวไม่เห็นผล แต่กินเป็นนิสัยสุขภาพจะค่อยๆดีขึ้นอย่างช้าๆ กระเทียมยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ ชะลอการเสื่อมของเซลล์ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเรื้อรัง และที่น่าสนใจมากคือ มันช่วยให้ร่างกายจัดการน้ำตาลได้ดีขึ้น เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณกินยาความดัน ยาละลายลิ่มเลือด หรือยาลดน้ำตาล อย่ากินกระเทียมในปริมาณมากเอง เพราะมันอาจเสริมฤทธิ์ยาแรงขึ้นจนเป็นอันตราย ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ แม้แต่สมุนไพร ดังนั้น ถ้าคุณมีกระเทียมอยู่ในครัว คุณไม่ได้มีแค่เครื่องปรุงอาหาร คุณมี สมุนไพร ยาธรรมชาติ ผู้พิทักษ์หัวใจ ผู้ช่วยภูมิคุ้มกัน และเพื่อนดูแลสุขภาพระยะยาว อยู่ในหัวเล็กๆ เพียงหัวเดียว ครั้งต่อไปที่คุณทุบกระเทียม ผมอยากให้คุณหยุดมองมันสักหนึ่งวินาที แล้วบอกตัวเองว่า สุขภาพดีเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างนี้นี่เอง สรุปสั้นสำหรับผู้ฟัง กระเทียมช่วยหัวใจ ความดัน ไขมัน ภูมิคุ้มกัน มีสารอัลลิซินที่ดีต่อร่างกาย ต้องทุบหรือบดก่อนกินเพื่อให้ได้สารที่ดีที่สุด กินมากไปอาจแสบท้อง ผู้ที่กินยาละลายลิ่มเลือดหรือความดันควรระวังครับ